สำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากขึ้นค่ะหลังจากเข้าไปบุกยึดคลังแสงที่ประกอบวัตถุระเบิดที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีพบว่ามีอุปกรณ์ที่พร้อมจะประกอบวัตถุระเบิดได้ไม่ต่ำกว่า50ลูกพบปืนอีก3กระบอกนะคะและขณะนี้จับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบได้อีก3คน ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ปฏิบัติการเข้าค้นพื้นที่หมู่ 5 ตำบลตะบิ้ง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เริ่มต้นขึ้นเมื่อฟ้าสางของวันนี้กำลังทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเกือบ 200 นายสนที่กำลังเข้าค้นบ้านเลขที่ 33 พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย 3 คน คือนายอัสมาเจบา ซึ่งถูกออกหมายจับคดีความมั่นคงรวม 7 คดี นายอาฟันดีกาพา มีหมายจับปวิอาญาจำนวน 2 หมาย มีพฤติกรรมประกอบระเบิดและนายสุกรีสาแม ซึ่งจากข้อมูลพบว่าเป็นผู้ก่อเหตุระดับสั่งการ นอกจากนี้ภายในบ้านยังพบปืนอีก 5 กระบอก คือปืนเล็กยาว HK33 จำนวน 1 กระบอก ปืนพกสั้นขนาด 9 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก ปืนพกขนาด .38 จำนวน 1 กระบอก ปืนเล็กยาวขนาด .22 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุน รวมถึงอุปกรณ์ประกอบระเบิด เช่นถังแก๊สขนาดบรรจุ 15 กิโลกรัม และเศษเหล็กเส้นที่สามารถนำมาประกอบระเบิดได้ไม่ต่ำกว่า 50 ลูกรวมถึงวิทยุสื่อสาร 50 เครื่อง และป้ายทะเบียนปลอมของรถจักรยานยนต์อีก 2 แผ่นป้าย พันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าผู้ต้องสงสัยกลุ่มดังกล่าวเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับปวิอาญาและหมายจับตามพรกฉุกเฉินหลายคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุลอบยิงและเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่หลายครั้งซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายและรวบรวมพยานหลักฐานจากสารพันธุกรรมหรือ DNA เพื่อให้ความเป็นธรรมพร้อมขยายผลตรวจสอบอาวุธปืนที่ยึดได้ทั้ง 5 กระบอกว่าเกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆในพื้นที่หรือไม่ อย่างไรก็ตามภายหลังการเข้ายึดคลังแสงประกอบระเบิดในครั้งนี้ได้เกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครู 2 จุดในจังหวัดปัตตานี จุดแรกเกิดขึ้นบริเวณริมถนนตำบลจ๊อกกือแย่อำเภอสายบุรีทำให้ทหารบาดเจ็บ1นายและเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูอำเภอทุ่งยางแดงทำให้ตำรวจบาดเจ็บ4นาย